โอเคค่ะแม่หนูอยากจะสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของห้องอบสมุนไพรค่ะว่ามันเป็นมายังไงอะคะ
คือตอนแรกพระอาจารย์เพิ่นก็ไปอบอยู่ที่หนองประปาก
ค่ะ
เสร็จแล้วมันที่วัดเรามันอำนวยเพิ่นก็เลยขอหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เก่าสร้าง เพิ่นก็เลยสร้างมาค่ะ
แล้วขั้นตอนการทำนี้ทำยังไงคะแม่
ก็ ไม่มีอะไรมากลูกเพียงแต่ว่าถ้าจะอบแล้วก็หาเสื้อผ้าอะไรมาผลัดเปลี่ยนแล้วก็เข้าไปได้เลยก็แล้วแต่เราจะอยู่ได้นานไหมอันนั้นดูแล้วจ้ะ
อ๋อ อย่างที่เห็นนะคะเพราะว่าด้านหลังตรงนี้ของเราจะมี ที่ให้ขายเสื้อผ้าที่เราจะเปลี่ยนก่อนที่จะเข้าห้องอบนะคะ สมุนไพรที่ใช้ในการทำ ห้องอบนี่มันมีอะไรบ้างคะแม่
มี เช่นเนาะมีใบเป้าใบหนาดข่าตะไคร้ใช้ได้หมดเลยลูกเป็นสมุนไพรทั่วไป ใช้ได้หมดเลย
แล้วสรรพคุณมันช่วยในเรื่องอะไรอะคะ
ก็ เป็นพวกอย่าง พวกวิงเวียนศีรษะอะไรก็ ช่วย ได้ พวกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคนก็มาอบก็โอเคดีขึ้นไปได้มาได้
อืม เกี่ยวกับเลือดลมในร่างกายใช่ไหมคะ
เลือดลมในร่างกายใช่สุขภาพดีหน้าตาสดใส
อ๋อโอเค
พวกหนูก็ ว่างๆก็มาสิลูก <laughs> ลองไปลองก็ได้
เราต้องลงเข้าไปลองกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสมุนไพรเนี่ยมาจากตรงไหนคะแม่หรือว่าแบบภายในหมู่บ้านเขาเอามา
ภายในหมู่บ้านบางทีก็พระอาจารย์เพิ่นก็จะไปเอาทางไกลอยู่
อืม แล้วแต่ว่าจะหาได้จากที่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ถ้าใครมีก็เอามาบริจาคใบมะกงมะกรูดก็ใช้ได้หมด
อ๋อโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ได้
ค่ะ
โอเคค่ะส่วนวันนี้หนูขอบคุณข้อมูลจากแม่นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็อยากถามพ่อเราว่าเวลาพ่อมาอบอะครับพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็สบายตัว นอนหลับ แล้วก็ทานอาหาร อร่อย นะก็ดีต่อสุขภาพเรา เมื่ออายุเรามากแล้ว เราต้องดูแลสุขภาพในส่วนนี้นะ มันจะ เวลาไม่สบายปวดหัว อย่างเงี้ยปวดขาปวดแขนอย่างเงี้ย มันจะทุเลา ครับผม <coughs> ช่วยได้
แล้ว ปกติแล้วคุณพ่อเนี่ยเข้าอบห้องอบประมาณกี่นาทีอะคะแล้ว
ก็มันจะเป็นเขาจะเปิดเพลง ประมาณ2 เพลง นะครับต่อครั้ง ต่อครั้ง2 เพลงแล้วก็มาพัก พักเสร็จก็เข้าไปใหม่
อืมแล้วปกติคุณพ่อแบบมาบ่อยไหม
ครับ บ่อยๆอันนี้มาประมาณ เกือบ20 ปีแล้ว
อ๋อ
โอ้แสดงว่ามาหลายรอบแล้ว
<laughs> เป็น FC ประจำ
แล้วก็ เวลาเนี่ยครับเวลาพ่อมาครับมันช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
<laughs> เรื่องสุขภาพ นะสุขภาพทำให้เราแข็งแรง นอนหลับอะ พูดง่ายๆคือนอนหลับ แล้วมันก็จะขับสารออกจากร่างกายขับเหงื่อครับออกตามรูขุมขนเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็จะมีน้ำมีนวลทำให้ผิวสวย ผู้หญิงนะ ของผู้ชายเราเน้นสุขภาพ แข็งแรง
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะคะที่ให้ข้อมูล
ครับผมครับครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็อยากจะถามพ่อนะครับว่า เวลาพ่อมาอบสมุนไพรนะครับ พ่อมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับเวลาอบ
หมายถึงยังไงมัน
แบบเวลาเข้าไปครับแล้วก็ตอน ออกมาครับพ่อมีความรู้สึกแบบยังไงบ้างครับ
มัน
คือจุดประสงค์เขามาเขาอบเพื่อสุขภาพอะมันก็แล้วแต่กำลังของคนว่า
อ๋อ
เข้าไปนั่งนานแค่ไหนความร้อนขนาดไหน ก็เขาจะเล่ากันคนแก่ๆหรือคนที่มาอบประจำก็จะเล่ากันว่า มันได้ผลจากต่อสุขภาพเรื่องการหายใจเรื่องคนที่เคยบาดเจ็บคนที่เคยปวดตรงนู้นตรงนี้หลังจากออกมา มันก็จะเหมือนรู้สึกดีขึ้น และคนเดิมๆเขาก็ที่มา10 20 30 ปีเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยเป็นหวัดเป็นไข้พวกอะไรพวกนี้ เพราะว่าสมุนไพรตามสรรพคุณมันจะมีบอกว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องระบบหายใจช่วยอะไรต่างๆพวกนี้ระบบหัวใจอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่
ค่ะแล้วปกติเวลาคุณพ่อเข้าไปอบเนี่ยคุณพ่อจะอบประมาณกี่นาทีอะคะแล้วมาบ่อยแค่ไหน
แต่ละรอบเหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ละรอบก็เขาจะมีเพลงเปิดให้ฟัง
อ๋อ
พอบางคนก็ เพลงจบสองจบแล้วก็ออกมาเข้าไปคือฟังเพลงสองจบเพลงสองเพลงจบอ่ะก็ออกมาบางคนก็นั่งสองสามเพลงบางคนก็แป๊บหนึ่งแล้วแต่ความร้อนข้างใน แล้วออกมา ครับ
คุณพ่อมา
แล้วก็เข้าไปใหม่
มา
มันแล้วแต่คนครับบางทีก็เข้าวันหนึ่งมาอบนี้3 4 5รอบบางคนก็เป็น10ก็มี แต่ละครั้ง
ทั้งวันเลย
ใช่บางคนเขาก็อยู่เขาเข้าออก มันแล้วแต่ความแล้วแต่คนน่ะแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่แล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนคนที่เคยมาก็อยากมาอีกมันเหมือนกับคล้ายๆยังไงล่ะ มันต้องถ้า คือคนที่เคยมาก็อยากมาอีก ก็คือที่เขาคุยกันก็คือมันได้สุขภาพ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายใช่ครับได้สุขภาพอย่างของพวกผู้หญิงเขาก็บอกผิวพรรณพวกอะไรเขาก็ดีขึ้น ครับเพราะว่ามันมีสมุนไพรบางอย่างที่ช่วยในเรื่องของ ระบบหายใจแล้วก็ข้างนอกก็จะมีผิวพรรณอย่างนี้มันมีมาหลายตัวอยู่
เออแล้วก็ พ่อครับแล้วก็การอบอะครับพ่อมันมีค่าใช้จ่าย
ไม่มีคือหมายถึงเขาที่วัดเขียนไว้บอกว่าบำรุงค่ายาอย่าให้ต่ำกว่า20 บาท คือบำรุงค่ายาแต่ว่า
ให้สม
คนที่ไม่ได้บำรุงเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าอย่างบางคนเขาก็ บำรุงค่ายามากกว่า20แล้วแต่ครับไม่ได้จำกัด
อ๋อแล้วก็
แต่
ที่อบอะครับพ่อเปิดทุกวัน
เปิดปกติจะเปิดทุกวันตั้งแต่ เขาเปิดตั้งแต่ตี 5ยัน1 ทุ่ม
โอ้
ตั้งต้มยาตั้งแต่ตี 5ยัน1 ทุ่ม นอกจากวันไหนที่เขามีต้องปรับปรุงซ่อมแซมหรือว่ามีงานในวัดเขาจะมีประกาศปิดว่า หยุดวันไหนวันไหนครับปกติเขาเปิดทุกวัน แล้วแบ่งเป็นห้องชายหญิง ห้องชายก็ฝั่งหนึ่งห้องผู้หญิงฝั่งหนึ่ง
คุณพ่อมาอบนานหรือยังคะ
ก็หลายปีแล้วแต่ว่าก็ส่วนมากก็มาช่วงวันหยุดเพราะว่าเราทำงานไม่ได้ ทำงานระบบราชการมันก็ ส่วนมากจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่คนแก่แถวๆนี้เขาก็จะมากันทุกวัน หรือคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็จะมาบ่อยๆถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างที่อื่นก็มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ครับ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะคุณพ่อได้ข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ ครับ